กราบสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack เนาะอยู่กับข้าพเจ้าธนงศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคยเนาะก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่ทุกสู่ทุกคนว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะเป็นได้สบายดีบ่ทุกคนสภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นได้อากาศร้อนบ่หรือว่าฝนตกทุกคนอ่าหรือว่ามีอากาศหนาวแล้วเนาะซึ่งอยู่ภาคเหนือของไทยน่าจะหนาวแล้วเช่นเชียงใหม่เชียงรายแบบนี้เนาะซึ่งว่าอยู่ภาคเหนือของลาวนครหลวงพระบางเนี่ยอากาศเย็นทุกคนเนาะแต่ว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะทุกคนก็เป็นหวัดเป็นไข้ได้ง่ายอ่ะใดๆก็ตามเนาะรักษาสุขภาพหมดที่สุดทุกคนเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะยังบ่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe เนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเอง แล้วทุกคนสำหรับวันนี้เราจะมาโอ้ลมเรื่องนี้กันเนาะซึ่งเว้าเรื่องการเข้าเรียนแพทย์หมอเนาะบ่ว่าจะเป็นอยู่ทางฝั่งลาวไทยเนาะแล้วก็ต่างประเทศเนาะเรื่อง standard อ่าเรื่อง standard ในการสอบเข้าเรียนนะก็เป็นสิ่งหนึ่งเนาะที่แบบถือว่ายากพอสมควรเนาะอ่าแต่ว่าระดับความยากของแต่ละประเทศก็อาจจะแตกต่างกันเนาะทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะเรามาฟังเนาะอ่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนาะอ่าอยู่ประเทศไทยเนาะว่ายากส่ำใดเนาะสำหรับไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะเพิ่นว่าน้องเนี่ยเป็นนักเรียนเก่งเนาะสอบติดหมอเนาะที่ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เนาะซึ่งทุกคนก็รู้แล้วเนาะมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ยก็เป็น อ่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะบ่แม่นมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ ดังอันดับต้นๆของประเทศไทยเนาะอ่าณปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าคิดว่าน่าจะเป็น บ่หนึ่งกับสองเนาะรองจากมหิดลหรือว่าอันดับหนึ่งเนาะ จุฬาอันดับสองมหิดลเนาะได้ยินว่าแบบสั้นเนาะมันจะเปลี่ยนไปแบบนี้นะทุกคนเนาะอาจจะว่าเออบางทีก็จุฬาบางทีก็มหิดลจังซี่นะสองสองมหาวิทยาลัยนี่ก็คือเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเนาะมีชื่อเสียงแฮงเนาะทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นคนลาวคนอ่าต่างประเทศเมียนมากัมพูชาและทางทางอ่าทางทิศตะวันตกเนาะคนตะวันตกเนาะทุกคนเนาะก็จะมาเฮียนหลายเนาะถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ติด ranking เนาะระดับโลกนั่นเองนะทุกคนส่วนหลายการเข้าเรียนหมอเนาะได้ยินพี่ๆคนไทยเพิ่นบอกว่าการเข้าเรียนหมออยู่ประเทศไทยเนาะเพิ่นจะรับเอาแต่คนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะหลังจากนั้นจบมาแล้วก็จะมารับใช้ทุนเนาะให้กับคนไทย อ่าให้กับประชาชนไทยนั่นเองเนาะส่วนชาวต่างชาติเนาะก็จะ จะจะเขาจะกลับประเทศเขาเนาะหลังจากเขาเรียนจบเนาะเพราะว่าเรียนหกปีนี่ก็ถือว่ายากเนาะอ่าส่วนหลายเขาจะรับชาวต่างชาติที่ไปเรียนระดับ master เนาะอ่า doctoral เนาะอ่า master degree ว่าซี่นะปริญญาเอกปริญญาโทว่าซี่นะส่วนหลายเนาะทุกคนเนาะก็มีพี่ๆหลายคนบอกว่าหมอนิกเมื่อไรจะมาสมัครเรียน <laughs> อย่างเงี้ยเนาะอ่าขอให้เวลาเฮ็ดเวียกก่อนเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดเวียกอยู่นี่ก่อนประมาณ สองถึงสาม ปีเนาะอ่าถ้ามีโอกาสแล้วมีทุนมีหยังก็สิลองสมัครเบิ่งเนาะ เนาะทุกคนเนาะสว่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะว่าการสอบเสังและก็คะแนนที่จะต้องเข้าไป เอ่อเรียนหมออยู่ประเทศไทยอ่าแนวใดเนาะก็ เพราะว่าได้ยินตลอดเนาะเพราะว่าพี่ๆคนไทยเพิ่นมาคอมเมนต์เนาะการที่แบบเด็กน้อยอยู่ประเทศเพิ่นเนาะเพิ่นจะติวตั้งแต่มัธยมจังซี่นะเนาะข้าพเจ้าเห็นข้าพเจ้าก็ยัง แบบเรียนสายเดียวกันนะก็รู้สึกแบบฟังแล้วเฟินเนาะแล้วก็ม่วนไปนำเนาะเพราะว่าโดยส่วนตัวก็เป็นคนที่มักอ่านอ่านหนังสือเนาะมักอ่านมักอ่านบทเรียนนั่นนะเนาะโอเคเนาะเราไปฟังกันเนาะ
ชื่อจอฟเฟเดกูลครับที่หนึ่งสองหกสามครับ เอ่อที่หนึ่งเตรียมครับ อยากเป็นนักบินครับ ปกติอ่าน สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ ชีวะครับ เอ่อตอนนี้ฟังวันเกยตื้นครับ Taylor Swift ครับ เอ่อเล่นเกมกับเรียนภาษาญี่ปุ่นครับ นึกถึงแม่วิเวียนครับ ไอ จี jobby dot jpp ครับ
น้องๆคะทุกคนคะวันนี้นะคะพี่เวียต้องสวมวิญญาณเป็นพี่บุ๋มปนัดดานะคะวันนี้มีแขกคนสำคัญนะคะมาให้พี่สัมภาษณ์เขาบอกว่าเป็นที่หนึ่งประเทศปีล่าสุดนะคะก็ต้องให้ที่หนึ่งประเทศปีหลายๆปีที่แล้วค่ะมาเป็นคนสัมภาษณ์นะคะแนะนำตัวเลยนะคะน้องจ๊อบค่ะนี่ค่ะวันนี้
ครับก็ ชื่อจอบครับภาวิรกิจนุกูลครับก็ปีนี้เนี่ยก็สอบได้ที่หนึ่งของคณะแพทย์จุฬาครับ
อ่า อ๋อแพทย์จุฬาปีนี้
แพทย์จุฬา
เอ็ม ดี ซี อยู่เท่าไหร่ล่ะคะลูกปีนี้
ปีนี้เจ็ดหกแล้วครับ
เจ็ดหกกันเหรอ พี่ปาไกลมากแล้วลูก
ของของของพี่เท่าไหร่ครับ
ของพี่เอ็ม ดี ซี ยู หกสิบเอ็ดค่ะสิบห้าปีเองลูก ไม่เยอะไม่ไม่เยอะไม่น้อยนะสิบห้าปีเองอ่ะน้องจ๊อบคะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงไปไหนเป็นที่หนึ่งประเทศแล้วปีนี้เราได้ตำแหน่งพ่วงอะไรบ้าง
สิบห้าปี ก็มีที่หนึ่งประเทศครับแล้วก็เป็นที่หนึ่งหมอจุฬา
อ๋อที่หนึ่งประเทศ ที่หนึ่งจุฬาโอ้ยเหมือนกันเลย
ครับ <laughs> แล้วก็
แล้วไงอีก
ฟิสิกส์สามัญร้อยเต็ม
อุ้ยพี่ไม่ได้อุ้ยนี่สุดยอดเลยร้อยเต็มฟิสิกส์สามัญแล้วมีอะไรอีกคะ
ครับ แล้วก็มี แกดนะครับ แกดสองชุดสามร้อย
แกะสองชุดสามร้อย
สามร้อยเต็ม
แล้วก็แกะแกะในความสามารถแพทย์ก็เต็มร้อยถูกไหม
ก็ก็คือ แกด แกดมี แกดเชื่อมโยงกับกับ แกดอิงก็คือก็คือเต็มทั้งคู่ครับ
อ่าก็เต็มหมด แล้วก็ไอเชื่อมโยงในความสามารถแพทย์ก็เต็มร้อยด้วย
ครับ
อืมนี่ของจริงสู้ไม่ได้เลยนะคะดิฉันไม่เคยมีร้อยอีกเลยนี่ร้อยทั้งพืชนะคะสุดยอดมากขออนุญาตถามเพิ่มนิดนึงเมื่อกี้บอกว่าที่หนึ่งประเทศเราต้องมีการบล็อกต่อนิดนึงตัวเลขเท่าไหร่เอามาโชว์ซิปีนี้
ครับ อ่าร้อยเต็มร้อยก็แปดสิบหกจุดสี่เจ็ดศูนย์เก้าแปด
คือจะบอกว่าหนูชนะพี่แต่แปดสิบหกแล้วลูก หลักๆรายการวันนี้ก็คืออยากจะให้ส่งผ่านความรู้แนะนำแนวทางหรือคำเตือนต่างๆไปยังรุ่นน้องเริ่มเตรียมตัวการหนังสือจริงๆเนี่ยนานไหม
คือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าถามว่าเริ่มเตรียมตัวแบบจริงจังครับตอนไหนคือจริงจังเนี่ยคือตอนปิดเทอมขึ้นม
อืม
ห้า
ปิดเทอมขึ้นมห้า
ท้ายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อท้ายท้ายมห้าปิดเทอมขึ้นมหก
ปิดเทอมท้ายมห้าคือขึ้นมหกปิดเทอมขึ้นมหกนั่นคือจริงจังละ
ปิดเทอมขึ้นมหก ครับ ใช่ ครับแต่ว่าคือจริงจังหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ตอนช่วงมสี่มห้าเขาก็เตรียมมาเรื่อยๆด้วย
เลขถูกไหมฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็อังกฤษไทยสังคม
ชีวะ อังกฤษไทยสังคมครับ
ในเจ็ดวิชาเนี่ยเอาเจ็ดวิชาหลักก่อนเจ็ดวิชาเนี่ยตอนตอนมหกตอนจบจริงๆตอนมห้าจบในมหกเนี่ยได้กี่วิชา
จบจริงๆคือตอนมห้าคือมหกครับวิชาที่ ผมไม่เคยเรียนมาก่อนเลยคือไทยสังคม
อ่าไทยสังคมคือไม่เรียนพิเศษ
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อคือเรียนพิเศษเน้นห้าห้าวิชาหลัก
ใช่ครับคือไทยสังคมเนี่ยค่อยเรียนคอร์สเอนทรานซ์อย่างเดียว
อ่า ข้อท้ายอย่างเดียวถูกไหมครับคือถ้าเราสมมติเราเรียนในห้องเรียนเพียงพอแล้วเราเรารู้ตัวแล้วว่าเราเรียนเพียงพอเราก็สามารถที่จะแบบไม่ต้องเรียนพิเศษก็ได้ถูกไหมในการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย
ครับ ใช่เขาก็ก็จะสามารถลดลดส่วนของเรียนพิเศษได้ส่วนหนึ่งเลย
ใช่ลดลดประหยัดเวลาด้วยประหยัดประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยเพราะว่าบางคนเวลามันจำกัดถูกไหม
ใช่ครับ
เขื่อน อยู่ไทยนะทุกคนเนาะเพิ่นคันเว้าเรื่องเศรษฐกิจเนาะครอบครัวที่แบบเพิ่นมีแบบพื้นฐานมาแล้วหั้นนะเวลาอ่าเพิ่นเลี้ยงลูกเนาะคันเว้าเรื่องอันนี้ก็เรื่องเศรษฐกิจเนาะคือแบบเพิ่นมีครอบครัวที่มีค่อนข้างจะมีฐานะอยู่แล้วเนาะการที่แบบเด็กน้อยเนาะคือว่าน้องๆไปสอบหมอจังที่แบบอยู่ในกรุงเทพในเมืองใหญ่จังซี่เนาะมีโอกาสสูงหลายเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าหนึ่งครอบครัวแบบเขาเอิ้นว่าปูพื้นฐานให้ลูกแล้วเนาะสองมาก็จะมีแบบเขาเอิ้นว่ามีเงินเนาะคันว่าโดยตรงก็มีเงินหรือว่ามีอ่าอ่าเขาเอิ้นว่าทรัพย์สินเนาะในการส่งลูกไปเรียนเพิ่มจังซี่นะทุกคนเนาะเฮ็ดให้เด็กน้อยที่แบบอยู่ในเมืองเนี่ยมีความแบบเขาฉลาดเนาะเขาได้รับรู้เขาได้เปิดโลกเปิดหูเปิดตาเนาะได้เห็นเนาะได้เรียนในสิ่งที่ใหม่ๆเนาะเป็นสิ่งที่แบบมันดีเนาะทุกคนเนาะดีนี่แหละเพิ่นบอกว่าอ่าการที่เรามีโอกาสเนาะมีเงินเนาะมีแบบแบบเขาเอิ้นว่าฐานะที่ดีเนาะเราก็จะได้แบบอยู่ในบ่อนที่แบบมีโอกาสหลายกว่าคนอื่นเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ชมเชยและบ่แม่นว่าคนอยู่นอกบ่เก่งคนอยู่นอกก็เก่งคือกันเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าโอกาสมันจะน้อยกว่าเนาะความรู้มันก็จะบ่หลายเท่ากับคนอยู่ในเมืองเนาะอันนี้ก็ตามความคิดของข้าพเจ้าเนาะเพราะว่าโดยส่วนตัวเนาะคือข้าพเจ้าก็เป็นคนบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะการที่แบบถ้าถามว่าเก่งส่ำกับคนในเมืองบ่เขาอาจจะบ่ทันเขาแต่เขาก็จะได้เรียนหนักหลายกว่าเขาเนาะเพราะว่าเราต้องปรับตัวเนาะเราต้องศึกษาข้อมูลจังซี่นะอันนี้มันขึ้นกับเราคือกันเนาะแต่ว่าก็ชมเชยและน้องๆน้องๆก็เก่งอะไรแหละเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าก็เจ้าได้ไปติวไปเรียนไปอันนั้นเนาะทุกมื้อทุกมื้อเนาะอ่าบางคนเนาะพ่อแม่ส่งไปเรียนบ่เรียนจังซี่ก็บ่บ่ได้แม่นบ่อันนี้แต่ว่าด้วยความที่แบบน้องเก่งแล้วเนาะบวกกับการส่งเสริมของครอบครัวเนาะไปเรียนจังซี่เนาะก็เฮ็ดให้น้องๆได้ความรู้หลายเนาะเก่งอันนี้ก็ชมเชยนะ
ทีนี้ถามนิดนึงตอนถ้าสมมติฟิสิกส์ที่มันที่เหลือมีเช่นฟิสิกส์อะตอมนิวเคลียร์เงี้ยหนูหนูดันทุรังเก็บต่อไหมหรือว่าหนูเข้าคอร์สเอ็นเลย
เข้าคอร์สเอ็นเลยครับ
เข้าคอร์สเอ็นเลย
เพราะว่าผมวางแผนไว้ตั้งตั้งตั้งแต่ต้นแล้วว่าขึ้นขึ้นม
อืม
หกเนี่ยต้องเริ่มคอร์สเอ็นแล้ว
ต้องเริ่มคอร์สเอ็นแล้ว
ฉะนั้นคอร์สอันอื่นที่ไม่จบจริงๆอ่ะก็จำเป็นต้องตัดใจทิ้งจริงๆ
ตัดใจแล้วก็
ใช่แล้วก็ คือในคอร์สเอ็นเนี่ยเขาจะมีสรุปเนื้อหาส่วนนั้นไว้แล้วด้วยนะครับแล้วก็จะมีเรียนที่ที่ที่โรงเรียนตอนม
อืม
หกอีกครั้งหนึ่งด้วยใช่ฉะนั้นผมเลยคิดว่าส่วนเนี้ยอาจจะถ้าไม่ทันจริงๆก็ตัดได้
อ่า ตัดได้
ครับ
อันนี้คือทำตามรถแบบออดิบานเป๊ะเลย
ใช่
<laughs> คือมีวินัยดีมากนะฮะต้องยอมรับว่าคือจ็อบเนี่ยเป็นสิ่งเป็นคนคือจริงไม่ใช่จ็อบหรอกทางบ้านเนี่ยเป็นคนเหมือนเดียวกันเลยคือทุกคนมีวินัยเดียวกันจะเป็นแจ๊บจ็อบหรือพี่สาวทุกคนมีวินัยหมดอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากคือพอมีวินัยพอถึงเวลาปุ๊บคือรู้เลยว่าต้องตัดคือต้องตัด
ต้องตัดครับ
อืมต้องตัดเนาะตอนที่บอกว่าจริงจังเนี่ยเรียนเรียนเยอะไหม
ต่อวันเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเริ่มประมาณเก้าโมงถึงจนถึงจนจนถึงประมาณเที่ยงครึ่งอะครับแล้วก็ part บ่ายจะเป็นประมาณบ่ายโมงจนถึงประมาณบ่ายสี่หรือบ่ายห้า
เก้าโมง เที่ยงครึ่ง อ่าบ่ายสี่บ่ายห้า
ครับ
แล้วมีพัดค่ำไหมคะ
part ค่ำ part ค่ำไม่มีครับเพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรียนเช้าบ่ายแล้วก็ค่ำอ่ะมันจะไม่ไม่มีเวลาทวนที่เรียนมาทั้งวัน
ไม่มีแล้วคือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะน้องหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเช้าบ่ายแล้วก็พักไม่ใช่นะคะเช้าบ่ายและทวน
ทวน
<laughs> มันคือ part ค่ำ
ต้องต้อง
part ค่ำคือทวนถูกไหมลูก
อ่าก็คือก็คือทวนทวนทวนที่เรียนมาทั้งวันนะครับใช่
อ๋อ ทวนไปทั้งวันคือคือก็ไม่ได้พักแต่ว่าเรียนทวนสิ่งที่เรียนมา
ทวนหนังสือครับเพราะว่าถ้าไม่ทวนนี่มันมันมันหายเยอะจริงๆอะครับ
ก็คือ แล้วก็อ่านหนังสือต่อถึงกี่โมงแล้วนอนกี่โมง
ส่วนใหญ่ผมเป็นคนที่ส่วนตัวเป็นคนที่นอนดึกไม่ได้อะครับ
นอนดึกไม่ได้
ใช่ครับฉะนั้น
ก็คือ
ดึกสุดๆเลยเนี่ยจะประมาณแค่เที่ยงคืนครึ่งได้ได้ได้แค่นั้นครับ
เที่ยงคืนครึ่ง แล้วตื่นกี่โมงคะลูก
ตื่นส่วนใหญ่ก็ประมาณแปดโมงครับ
ตื่นแปดโมงคือนอนแปดชั่วโมง
ครับเจ็ดถึงแปด
อันนี้อันนี้เห็นด้วยนะพี่ว่าการนอนหกชั่วโมงมันน้อยเกินไปสำหรับเด็กม หกเรียนเสร็จพอสมมติเราควบคุมเวลาเริ่มแต่ปิดเทอมม ห้าขึ้นม หกใช่ไหม
ครับ
เบ็ดเสร็จคอร์สเอ็นหนู plan ให้จบประมาณเมื่อไหร่คะ
ที่ plan ให้จบคือประมาณ กันยาครับ
กันยา
deadline คือคือกันยาคือช่วงกันยา
อ่ากันยา แสดงว่าหลังจากกันยานั้นจะมี activity ต่อคือแผนทำ
หลังจากกันยาจะเป็นจะเริ่มเป็นคอร์สพวกตะลุยโจทย์นะครับ
ตะลุยโจทย์หรือคือเริ่มมาโจทย์มาทำเยอะขึ้นจับเวลามากขึ้นคือ
ใช่ครับใช่
up skill นั่นเองถูกไหม
ใช่ครับ
ก็คือฝึกตัวนั้นมีมีมีหลุดบ้างไหมมีหลุดไหมตอนนั้นแบบวิชาที่เรียนไม่ทันหรือแบบติดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยมีไหม
อ่า ตอนนั้นจำได้ว่าไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ใช่
คือคุมตัวเองดีตลอด
ใช่เพราะว่าอย่างอย่างอย่างช่วงปิดเทอมอะครับคือผมวางแผนว่าเรียนสามวิชา
สามวิชาปิดเทอม
ปิดเทอมเรียนสามวิชาก็คือจะเป็นวิชาที่เป็นวิชาคำนวณแล้วก็เน้นความเข้าใจเพราะมันจะลืมยาก
อ่าก็คือเลขแน่นอนละ
เลขฟิสิกส์แล้วก็เคมีสามตัว
เลขฟิสิกส์เคมีสามวิชาก่อนเลย
สามตัวที่จะมามาพร้อมกันตอนแรกเลยใช่
ในสามวิชานี้จำว่าตัวไหนเป็นอุปสรรคสุด
ที่คิดคือเคมีครับ
เคมีทำไมอะคะ
เคมีครับมันมันมันเหมือนกับคือถ้าอย่างอย่างฟิสิกส์เนี่ยมันจะมันจะมีความยากตรงส่วนที่เป็นคำนวณแล้วก็ส่วนที่เป็นสูตรส่วนชีวะมันจะยากจะยากตรงส่วนที่เป็นเนื้อหาเนื้อหามันเยอะ
อืม อ่าอ่า อ่าอ่า
ส่วนเคมีอ่ะมันเอาความยากของเคมีไอ้ยของชีวะกับฟิสิกส์มารวมกันอยู่ในเคมีก็คือหมายถึง
อ๋อ
part ที่เป็นบรรยายอ่ะอะตอมอย่างเงี้ยตาตารางธาตุพันธะใช่ก็ละเอียดแล้วก็หลอกนู่นหลอกนี่เยอะแยะไปหมด
อ่า ก็ละเอียด อ่าก็ละเอียด หลอกนู่นหลอกนี่อ่า
ส่วน part คำนวณก็กฎเบสทั้งนั้นเอ่อปริมาณสารก็แบบว่า
ตัวเลข อืม ซับซ้อนอ่าก็เลยรู้สึกว่าเคมีต้องใช้สอง
ยากทั้งนั้นเลยใช่
skill พร้อมๆกันก็เลยดูยากสุด
ครับ ก็เลยคิดว่ายากสุด
ทีนี้ไหนๆพี่จากการสัมภาษณ์เมื่อกี้พี่รู้เลยว่าจอบต้องเก่งคำนวณมี trick อะไรที่ทำให้เรียนฟิสิกส์กับเลขแล้วแบบดูไม่ยาก
เลขกับฟิสิกส์มันเป็นวิชาที่คำนวณนะครับแล้วมันมันเป็น skill ที่ต้องฝึกฝนฉะนั้นผมคิดว่าเอาจำนวนอะเข้าเข้าสู้
อ่า จำนวนเข้าสู้
ใช่ก็คือฝึกทำเยอะๆอะครับ
อ๋อ
เราฝึกทำไปเรื่อยเราเราจะเจอว่าจุดที่เราผิดบ่อยๆตัวที่เราตายบ่อยๆคือจุดไหน
อ่า
แล้วเราก็พอพอทำครั้งต่อไปเราเราก็ต้องเตือนสติตัวเองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเราผิดบ่อยๆแล้วนะครั้งต่อไปเราต้องไม่ผิดแล้ว
อ่า คือทุกง่ายคือช่วงทบทวนวิชาไหนก็ตามต้องเอาเลขมาใส่สิบถึงยี่สิบข้อ
เอาเลขมาใส่ทุกวันครับ
อ่าสิบข้อสิบถึงยี่สิบข้อ
ครับ
อืมในเทคนิคนี้ดีนะโน้ตเลยนะคะเทคนิคนี้โน้ตเลยนะคะพี่อยากพี่ว่าจ๊อบผ่านแบบฟันฝ่ามาทั้งปีเงี้ยหรือบางทีมันคือตั้งแต่การเรียนมัธยมเนี่ยพี่ว่ามันคนเราจะมีผลึกในใจอ่ะว่าผลึกที่แบบสำคัญที่สุดที่ว่าอันเนี้ยถ้ามีอ่ะ เฮ้ยแม่งแบบทำให้สำเร็จแน่นอนแบบ make it happen อะไรเงี้ยฝากถึงรุ่นรุ่นน้องเราที่แบบจะสอบเข้ามหาลัยอะว่าน้องต้องมีสิ่งนี้นะฝึกให้เกิดขึ้นให้ได้
ก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ผมคิดว่าต้องใช้อะก็คือ
อืม
ความรับผิดชอบต่อความฝัน
รับผิดชอบต่อความฝัน
ใช่คือ ถ้าเกิดว่าเรามีมีเป้าหมายแล้วเราเรามีความฝันแล้วว่าเราอยากจะเข้าเข้าที่ไหนอยากอยากจะอนาคตจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับคือพอเราวางเป้าหมายไปแล้วอะสิ่งที่ต้องมีคือความรับผิดชอบ
อืม
ความรับผิดชอบมันจะกวาดรวมทุกอย่างเลยมันจะกวาดรวมทั้งความพยายามความอดทนแบบว่าเจออุปสรรคแล้วก็ไม่ท้ออะไรครับเพราะว่าถ้าเรามีความฝันนั้นเราเราตั้งมันมันเป็นเป้าหมายไว้อะแล้วต้องเราคิดว่าเราต้องพยายามอะไปถึงจุดนั้นให้ได้อะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าอะไรจะเข้ามากับตัวเราอะเราอาจจะมีไขว้เขวบ้างแต่ว่าสุดท้ายเราเราจะกลับมาเข้าทางได้เพราะว่าเราเตือนสติตลอดเวลาว่าสิ่งเนี้ยคือเป้าหมายของเรา
นะคะทีนี้อีกอีกอย่างนึงกันเพลินปีนี้เป็นปีพิเศษเป็นปีที่แบบเหมือนแบบไม่ค่อยได้เกิดเรื่องนะโควิดปีโควิดเออเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากตั้งแต่อยู่บ้านเรียน
โควิด โควิด
anywhere กันไปโรงเรียนไม่ได้เปิดเรียนมาเพื่อจะเรียนเต็มที่ดันเรียนสัปดาห์เว้นสัปดาห์เรียนออนไลน์บ้างล่ะนะคะคำเตือน
คำเตือน
ขออนุญาตเป็นคำเตือนที่แบบว่าเตือนน้องๆว่าอันเนี้ยเป็นจุดพลาดนะพี่เคยพลาดมาก่อน
อย่างอย่างแรกที่อยากฝากคืออ่าบางครั้งอะ plan ของปีที่ผ่านๆมาอาจจะใช้กับปีนี้ไม่ได้เท่าไหร่
อืม อ่า
เพราะว่าหนึ่งคือปีนี้เวลาน้องน้อยกว่าปกติด้วย
อ่า
ถ้านับจากตอนนี้ครับแล้วก็หลายคนบ่นเข้ามาว่าปีนี้การบ้านงานโรงเรียนเยอะมากม
อ่า
หก ก็เยอะมากฉะนั้นเวลาอ่านหนังสือเวลาเตรียมตัว
อ่า
เอนทรานซ์อ่ะมันจะ ลดลงอะครับบางครั้งอะเราฟัง plan รุ่นพี่ไว้อะแต่ว่า อย่าไปทำตามเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเอากลับมาฟังเข้าตัวแล้วก็คิดว่าจะปรับให้เข้ากับเรายังไงปรับให้เข้ากับวิถีกับเข้ากับความชอบชีวิตของเรายังไง
อ่า อืม
อย่าไปทำตามเขาทุกอย่างให้น้องอะเตรียมตัวตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนนี้ครับตั้งแต่เนิ่นๆก็คือ
เนิ่นๆ อืม
อ่ามีเป้าหมายแล้วก็เริ่มเลยเพราะว่า
อื ม
มันไม่มีความแน่นอนจริงๆถ้าเกิดว่าเราเตรียมพร้อมไปก่อนหน้านั้นแล้วอะอนาคตจะเปลี่ยนแปลงยังไงอะเราก็จะรับมือกับมันได้เพราะว่าเราได้เตรียมตัวมาก่อนแล้ว
อืม โอเค
ครับ
ขอบคุณมากเลยฟังแล้วแบบโอ้โหวันนี้นี่แบบว่าเป็นหนึ่งในประสบการณ์เป็น journey มากเลยนะคือคอน topic เนี้ยถ้าเราไม่มีเวลามาคุยอย่างเงี้ยลึกๆอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้สัมผัสเลยนะแล้วแบบมันก็เป็นความลับถูกไหม
อืมใช่ใช่
ซึ่งแต่พี่ว่ามันประโยชน์มากเลยนะเพราะว่า
ครับ
น้องก็จะได้ไอเดียว่าเฮ้ยไปปรับกับการอ่านหนังสือของเรา มีทั้งผลึกมีทั้งคำเตือนอะไรเงี้ยนะคะต้องขอบคุณจ๊อบมากที่แบบมาเป็นแบบ
ครับ
ให้ความรู้วันนี้เลยพี่ขอตัวแทนน้องขอบคุณจ๊อบมากนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับถ้าเรามีความฝันนั้นเราเราตั้งมันมันเป็นเป้าหมาย
แล้วทุกคนสมว่าเฮาก็เบิ่งคลิปจบไปแล้วเนาะสมว่าเป็นน้องจ๊อบเนาะอ่าได้ทุนอันดับหนึ่งเนาะแต่ว่าปีนี้เป็นเป็นปีสองอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะอ่าแต่ว่าปัจจุบันในก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะทุกคนเนาะก็หลายปีแล้วเนาะที่แบบน้องได้ติดระดับประเทศเนาะถือว่าเก่งหลายชื่นชมเนาะเก่งแฮงเนาะทุกคนเนาะอ่านี่แหละเนาะทุกคนอ่าแนวใดก็ตามเนาะอ่าโดยส่วนตัวเนาะข้าพเจ้าก็ อ่าอยากให้น้องๆเนาะบ่ว่าจะเป็นคนลาวคนไทยเข้ามาเบิ่งก็ตั้งใจเนาะถ้าผู้ใดมีความฝันเนาะอยากเป็นหมอเนาะก็สามารถคืออยู่ไทยเนาะมันจะมี Open House เนาะทุกคนอยู่ลาวมันยังบ่ทันเฮ็ดเถื่อเนาะก็ในใจก็อยากให้ประเทศลาวเรามี Open House แปลว่าให้น้องๆไปสัมผัสเบิ่งว่าน้องๆมักสาขาวิชาอันใดหั้นนะทุกคนเนาะก่อนที่จะเข้าไปเรียนแท้ๆเนาะเพราะสมมุติว่า บ่มักเนาะเข้าไปเรียนแล้วเพิ่นว่า เบื่อจังซี่นะมักแต่ทำอิฐว่าเข้าไปแล้วเบื่อจังซี่นะก็อาจจะเสียเวลาเนาะหากว่ามี Open House ก็อยู่ประเทศไทยเนาะก็คือสิดีเนาะว่าเออเฮามักตัวนี้แท้ๆเนาะเวลาเฮาไปเรียนไปหยังเฮาก็ม่วนจังซี่นะเนาะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ตั้งใจเรียนอ่านหนังสือหลายๆเนาะเฮ็ดคือน้องจ๊อบก็ได้เนาะทุกคนเนาะตอนเช้าเนาะก็ไปเรียนเนาะตอนแลงพักบ่ายก็เรียนนะตอนค่ำมาทวนบทเรียนคืนเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะเพราะว่าการที่เฮาบ่ทวนบทเรียนคืนมันจะเฮ็ดให้เฮาลืมเนาะจะบ่จื่อได้หมดเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชมเชยหลายเนาะก็อยากให้คนลาวเฮา คืออยู่ในเมืองเนาะก็มีอยู่แล้วเนาะก็เจ้า ส่งลูกแบบไปเรียนพิเศษจังซี่นะซึ่งอยู่เขตนอกก็อาจจะยากหน่อยๆนึงเนาะทุกคนเนาะอ่ะในใดก็ตามเป็นกำลังใจให้เนาะทุกคนตั้งใจเรียนอ่านหนังสือหลายๆเนาะเพราะปัจจุบันเนี่ยเนาะการที่แบบเขาจะเรียนด้วยตนเองก็เป็นสิ่งที่ ง่ายเนาะตามออนไลน์ต่างๆเนาะแต่ว่าข้อมูลหรือว่าหลักฐานหรือว่าอีหยังการที่แบบเขาจะเข้าใจละเอียดลึกซึ้งเนาะก็ต้องไปเรียนพิเศษเป็นทุกคนเนาะอ่ะในใดก็ตามเนาะถ้าคลิปเราก็จบไปแล้วทุกคนถ้าทุกคนมักกดไลค์กดแชร์ Subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้ช่องไลฟ์สไตล์ของเราโอเคสบายดีสวัสดีครับ